นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ การใดๆก็ขอให้สมเร็จสมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันพฤหัสบดีแรม สิบสาม ค่ำเดือน สิบสอง ปีมะโรง วันนี้เป็นวันอาทิตย์ดีเหมาะแก่การมงคลนะครับ สีความสำเร็จของวันนี้คือสีแดงสีเลือดหมูสีเลือดนก เสียบโชคของวันนี้คือสีโทนดำสีม่วงแก่สีเปลือกมังคุดทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศอีสานหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือทิศอับโชคของวันนี้คือทิศหรดีหรือทิศตะวันตกเฉียงใต้เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือทับทิม พลอยสีแดงหินสีแดงเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือดอเด็กตอเต่า ถอถุงตอทหารทอธงและนอนหนูเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือสอสราโสโบรสีสอเสือหอหีบรอจุราอ่างและหอนคู่เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับตัวใดตัวหนึ่งนำคือสระทุกตัวและออ่าง เลขมงคลวันนี้เลขห้าเลขสามและเลขสี่ Mindset วันนี้ ปราชญ์สอนไว้ว่า วิธีดูคนที่ได้ผลดีที่สุดก็คือ ดูวิธีการปฏิบัติของเขาต่อคนที่เขา ไม่มีผลประโยชน์ตอบแทน ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ